สวัสดีครับทุกคน ใครเป็นเหมือนผมบ้างยกมือขึ้น ที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง งานกองโตอยู่ตรงหน้า แต่ใจมันบอกว่า เดี๋ยวค่อยทำ รู้ตัวอีกทีก็ไฟลนก้นแล้ว ผมเคยเป็นแบบนั้นแหละ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้ว เคล็ดลับคืออะไร พลังใจไงครับ ฟังดูง่ายใช่ไหม แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิด วันหนึ่ง ผมเจอเพื่อนเก่า เฮ้ย แกทำอะไรอยู่เนี่ย ดูมุ่งมั่นมาก ผมถาม เพื่อนตอบกลับมาว่า ฉันกำลังสร้างชีวิตในฝัน แกมัวทำอะไรอยู่ คำพูดนั้นแทงใจดำผมมาก ผมเลยเริ่มตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อน ทำอะไรก็ได้ให้เสร็จภายในวันนี้ ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหน แล้วผมก็เริ่มรู้สึกถึงพลัง พลังแห่งความสำเร็จ พอทำสำเร็จทีละอย่าง ความมั่นใจมันก็เพิ่มขึ้น จากงานเล็กๆ ก็กลายเป็นงานใหญ่ จากเดี๋ยวค่อยทำก็กลายเป็นลงมือทำเลย จำไว้เลยนะครับ พลังใจมันเริ่มจากก้าวเล็กๆ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้น หยุดผัดวันประกันพรุ่ง เปลี่ยนพลังใจให้พลังให้สำเร็จ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ลุย